อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2003-2004 เปิดฉากได้ไม่เท่าไหร่ดีกรีความเดือดดาลแทบจะทะลุองศาแมนยูไนเต็ดในฐานะแชมป์เก่าทำคะแนนไล่บทบี้กับอาร์เซนอลอย่างสนุกตามคาดหลังจากไอ้ปืนโตสะดุดตีนตัวเองโค้งท้ายซีซั่นที่แล้ว 21 กันยาเกมลีกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดหากผีแดงคว้าชัยได้จะยึดบัลลังก์จ่าฝูงทันทีจริงๆแล้วชนวนความเดือดถูกจุดมาตั้งแต่ก่อนแล้วตั้งแต่เกมคอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งผลจบลงที่เสมอกันไป1-1 และแมนยูไนเต็ดยิงจุดโทษครองโล่เงินใบเขื่องอาจไม่เป็นไฮไลท์มากเท่าความรุนแรงและดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างซดกัน ฟิลเนวิลกับแอชลีย์โคออกสตาร์ท2นาทีแรกด้วยใบเหลืองก่อนใครเพื่อนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าจากนั้นฟรานซิสเชฟเฟอร์กองหน้าที่ลงมาเป็นตัวสำรองใช้เวลาแค่13นาทีก็โดนใบแดงตะเพิดออกจากสนามเพราะเจตนาอัดแกรี่เนวิลไม่ยั้ง ลักษณะการทำฟาวล์ของเอลิกเชมบาที่จงใจเล่นงานโซแคมเบลแทบจะไม่ต่างกันแต่กองกลางชาวแคเมรูนกลับลอยนวลไม่มีการลงโทษอะไร สตีฟเบนเน็ตผู้ตัดสินในเกมนี้ยังราดน้ำมันโหมไฟให้ลูกโชนเพราะทำรายงานส่งไปยังสมาคมฟุตบอลอังกฤษ หลังบิ๊กโซระงับอารมณ์ไม่อยู่ไปเอาคืนบ้างผลคือโดน FA ลงดาบย้อนหลังปรับเงินอีก 20,000 ปอนด์สร้างความแค้นให้กับฝั่งปืนโตหนักกว่าเดิม แถมตอนจบเกมผู้เล่นทั้งสองทีมเกือบมีเรื่องกันอีกแข้งแมนยูไนเต็ดแสดงอาการดีด้ามากเกินเหตุทั้งที่เป็นเกมการกุศลเท่านั้น เหมือนไปยั่วยุให้พวกอาร์เซนอลมีอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นกว่าเดิม ฉะนั้นพอมาเจอกันจริงในลีกอีกไม่ถึง2เดือนถัดมาไม่แปลกที่ทั้งสองจะเช็ดถูสตั๊ดคู่ชีพไว้รอกันเลยทีเดียวครึ่งแรกทั้งสองทีมบุกแลกหมัดกันอย่างสนุกแต่ต่างฝ่ายต่างยังมีสมาธิไม่วอกแวกกับการเล่นนอกเกมสักเท่าไหร่กระทั่งครึ่งหลังมีหลายจังหวะที่ปะทะกันอย่างหนักหน่วง ซึ่งใครที่ดูอยู่ในสนามหรือหน้าจอทีวีก็คงพอจะรู้ได้ว่างานนี้ต้องมีเหตุบานปลายแน่เพราะบางจังหวะน่าจะจงใจอัดกัน กระทั่ง10นาทีสุดท้ายรุดฟานนิสลอยโหนตัวขึ้นโหม่งแย่งกับพัทริก วิเอล่ากัปตันของผู้มาเยือนและพอหล่นลงพื้นดาวเตะเฟรนช์มียกเท้าแถมให้เหมือนจะถีบใส่แม้จะไม่โดนก็ตาม รุดไม่รอช้าปรีเข้าไปฟ้องผู้ตัดสินก่อนมิสเตอร์เบนเน็ตที่ยังคงได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เกมนี้อีกควักใบแดงให้ทันทีพร้อมทั้งยืนยันอาจจะถีบไม่โดนแต่เจตนาส่อถึงอยากทำร้ายร่างกายฝ่ายตรงข้าม แน่นอนถึงตอนนั้นวีเอร่าเดือดจนเก็บไว้ไม่อยู่วิ่งไปหารุดเหมือนจะเอาเรื่องให้ได้โทษฐานมารยาโอดโอยฟ้องผู้ตัดสินราวกับว่าโดนถีบเข้าจริงๆจนผู้เล่นทั้งสองต้องเข้ามาแยกย้ายกันอย่างชุลมุนวุ่นวาย ช่วงเวลาที่เหลือปืนโตซึ่งมีอยู่แค่10คนรวมพลังกันหวังจะต้านให้อยู่สถานการณ์เสียเปรียบเต็มรูปแบบแถมเป็นฝ่ายมาเยือนเกมทำท่าจะไม่มีดราม่าอะไรเพิ่มอีกแล้วแต่ในช่วงทดไปได้1นาทีแมนยูไนเต็ดมาได้จุดโทษกลางขาจากช็อตมาตินคีโอนโดนจับผิดที่ไปผลักดิโก้ฟอลันล้มขมำวัดพื้นเบนเน็ตเจอผู้เล่นปืนโตรุมประท้วงอย่างหนักแต่ยืนการไม่เปลี่ยนใจและเพชฌฆาตจุดโทษคือรุดฟานนิสลอย จะด้วยความกดดันหรืออะไรก็ตามแต่ ดาวเตะดัตที่ปกติยิงจุดโทษเฉียบขาด กดเปี้ยงเต็มข้อบอลพุ่งชนคานแทบหัก ตอนนั้นมีผู้เล่นบางคนเข้ามาถากถางเยาะเย้ยใส่รุด แต่มาปะทุคุกกุ่นตอนที่สิ้นเสียงนกหวีดยาวสุดท้าย นักเตะอาร์เซนอลวิ่งเข้าหารุดไม่ว่าจะเป็นคีโอหรือโลลองเอตาเม่กระโดดแทกตัว แถมมีการล้อเลียนเอาคืน ไม่ใช่แค่นั้นเลพาเลอร์ยังเข้ามาผลักอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นปีศาจแดงก็ไม่ยอมเหมือนกัน และแอนกิกและคริสเตียโนโรนัลโดพร้อมบวกกับแข้งทีมเยือนที่ดูเหมือนจะยังไม่ยอมรามือกว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายต้องเหนื่อยผู้ตัดสินและทีมงานหลายนาที FA ไม่พอใจกับพฤติกรรมดังกล่าวมาก โดยเฉพาะผู้เล่นอาร์เซนอลที่ดูแล้วล้ำเส้นเหลือเกิน จนมีการลงโทษหนัก สั่งปรับรวมถึง 175,000 ปอนด์ซึ่งนับว่าเยอะมากเมื่อ 17 ปีก่อน เป็นไปอย่างที่สื่อและแฟนบอลคาดไว้ การให้สัมภาษณ์ของอาร์เซน เวนเกอร์และเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันสองผู้จัดการทีมต้องมีการพาดพิงกัน กุนซือปืนโตเริ่มก่อน ด้วยการตำหนิรุดว่ามีทัศนคติที่แย่ ซึ่งกลบความเป็นยอดนักเตะไปหมด ไม่ควรเลยที่จะก้มหน้าก้มตาพุ่ง เพื่อเรียกร้องความสนใจจากผู้ตัดสิน แต่เฟอร์กี้ก็สอกกลับ ในเมื่อเห็นกันอยู่ว่าวีเอร่ามีเจตนาการเล่นงานแบบรุนแรง ถ้าเกิดจังหวะนั้นรุดหลบไม่ทันก็คงจะเจ็บตัวหนักชัวร์ ผู้ตัดสินทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ต้องชูใบแดงให้ทั้งนั้น ไม่มีใครบ้าให้ใบเหลืองหรือเรียกมาเตือนหรอก เกมนั้นถูกเรียกว่า Battle of Old Trafford และกลายเป็น story สำคัญบนหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่ยังพูดถึงทุกวันนี้ 3 ปีก่อนฟิลเนวิลอดีตแข้งแมนยูไนเต็ดที่อยู่ในเหตุการณ์ เห็นทุกเรื่องราวความเป็นไป ปัดฝุ่นเรื่องนี้อีกรอบ เขายืนยันว่าพฤติกรรมของมาร์ตินคีโอครั้งนั้น แย่เกินกว่าใครจะรับได้ เป็นการกระทำที่ก้าวร้าว ขาดสปิริตและน้ำใจนักกีฬา และไม่เคยยอมรับความเป็นจริง มันเป็นเรื่องอัปยศมากๆ น่าจะตลอดกาลเลยก็ว่าได้สำหรับผม นี่คือการกระทำของเด็กที่เอาแต่ใจตัวเอง ขณะที่พอสโคไม่ต้องพูดอะไรมากแค่บอกว่า เชื่อเถอะว่านักเตะแมนยูไนเต็ดไม่ทำอย่างนั้นให้อับอายแน่ดราม่าเกือบ 17 ปีที่แล้ว อาจจะถูกขุดคุ้ยขึ้นมาอีก จากการแสดงความเห็นของคีโอเมื่อ 2 วันก่อน อดีตกองหลังอาร์เซนอลที่ปัจจุบันหันมาเอาดีทางด้านวิเคราะห์เกมกับทาง BBC เชื่อว่าแกรี่เนวิลทำตัวไม่เหมาะสมเอาซะเลย ที่ออกมาเปิดแชมเปญฉลองออกสื่อ ทันทีที่ลิเวอร์พูลแพ้ยับ 3-0 ให้กับวัตฟอร์ด หยุดสถิติไร้พ่ายในลีก 37 เกม ถ้าเป็นผมคงพยายามแสดงอะไรที่มีคลาสกว่านี้ ผมมองไม่เห็นประโยชน์จากการที่ใครสักคนล้มเหลวหรือพ่ายแพ้ เราชนะเมื่อเราชนะจะมาล้อเลียนกันทำไม บางทีเขาอาจจะหัวเราะออกมานิดหน่อย แต่สุดท้ายผมก็ไม่รู้ทำไม เราต้องฉลองให้กับความพ่ายแพ้คนอื่น เราจะฉลองเมื่อเราชนะเท่านั้น การที่มาร์ตินคีโอนออกมาวิจารณ์ถึงพฤติกรรมของเนวิลผู้พี่ มันก็เป็นเหมือนหนึ่งในความเห็นธรรมดา แต่หากเขาเข้าใจพื้นฐานหรือน้ำเนื้อตัวตนของแกรี่ น่าจะรู้ดีว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นักเตะแล้ว ไม่เคยปกปิดว่าเกลียดลิเวอร์พูลมากแค่ไหน ก่อนจะกลายมาเป็นจุดขายอย่างหนึ่ง เมื่อมาทำหน้าที่วิเคราะห์ทางทีวีร่วมกับเจมี่คาร์ราเกอร์ ถ้าหากเราคิดว่ามันคือสีสันที่ช่วยเพิ่มอรรถรสในการดูบอลเพิ่มมากขึ้นก็คงแค่ขำๆกับบรรยากาศเช่นนี้ถ้าแกรี่ไม่ยอมรับว่าลิเวอร์พูลเก่งจริงและวิจารณ์แบบเห็นต่างออกไปแบบไม่มีน้ำหนักเหตุผลก็ว่าไปอย่าง แต่นี่เขายอมรับมาโดยตลอดว่าช่วงหลังหงแดงของจริงมีความพร้อมที่จะกวาดความสำเร็จในอนาคตมากมายแค่เขาไม่อยากเห็นเท่านั้น อย่างที่บอกคนอื่นพูดอาจไม่มีอะไรน่าสนใจแต่เมื่อเป็นมาร์ตินคีโอนโจทย์เก่าเมื่อปี 2003 ถ้ามีการตอบโต้กันเขาอาจจะต้องย้อนไปแก้ตัวในเรื่องอดีตดังกล่าวด้วย พอเอาเข้าจริงคีโอนก็มีพฤติกรรมที่แย่มากเหมือนที่ฟิลเนวิลสาธยายไว้นั่นแหละ การวิจารณ์คนอื่นในบางกรณีก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบให้ดูดียิ่งเขาจะบอกว่าฉลองก็ต่อเมื่อตัวเองชนะเท่านั้นก็ยิ่งดูเฟกหนักกว่าเดิม คีโอนดีใจเย้ยใส่รุดในวันนั้นเพราะหัวหอกดัชยิงจุดโทษพลาดไม่ใช่หรือนั่นหมายความว่าคุณแสดงออกความยินดีที่คนอื่นล้มเหลวด้วยสิ เพราะถ้ามาร์ตินคีโอนจะฉลองที่คว้า1แต้มได้สำเร็จจริงมันก็ควรดีใจกับเพื่อนร่วมทีมหรือกองเชียร์ฝั่งตัวเองมากกว่า นี่อาจเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของนักฟุตบอลอาชีพที่ผันตัวมาวิเคราะห์เกมซึ่งคำพูดที่ดูดีมีเหตุผลสวยหรูในวันนี้มันอาจไม่ได้สอดคล้องรองรับกับความจริงในอดีตเลย มิเกล อาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลแฮปปี้สุดๆหลังจากที่ทีมเบียดชนะเวสต์แฮม 1-0 แต่ยอมรับเกมนี้ไอ้ปืนใหญ่เล่นไม่ดีแถมมีโชคช่วย มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเผยว่า ผมมีความสุขเป็นอย่างมากที่ทีมเก็บชัยชนะในวันที่ยากลำบากได้หลังจากที่ทัพไอ้ปืนใหญ่เปิดเอมิเรตสเตเดียมพิชิตเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมา เวสต์แฮมบุกมาสู้ได้อย่างสูสีแถมมีโอกาสลุ้นทำประตูมากกว่าด้วยแต่ทว่าสุดท้ายในนาทีที่ 78 อาร์เซนอลก็ไม่ได้ประตูชัยจากการยิงของอเล็กซองลากาเซต ทำให้ตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่ขยับมารั้งอันดับ 9 มี 40 คะแนนจากการลงเล่น 29 นัดตามหลังเชลซีทีมอันดับ 4 ที่ลงเตะน้อยกว่า 1 นัด 5 แต้ม เรามีโชคในหลายๆจังหวะแต่นั่นก็มาจากความยอดเยี่ยมของนักเตะเราด้วยไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์บอลหรือการเซฟผมแฮปปี้มากๆกับผลการแข่งขันที่ออกมาเพราะทีมใหญ่ต้องพยายามหาทางเก็บชัยชนะให้ได้ต่อให้ไม่ใช่วันที่เล่นกันได้ดีก็ตามและแน่นอนนี่ไม่ใช่วันที่เราเล่นกันได้ดีที่สุดแต่เราก็หาทางเก็บชัยชนะจนได้อาร์เตต้าเปิดใจหลังเกม พลพรรคปืนโตอาจจะพลาดการใช้งานดาวรุ่งคนสำคัญในช่วงต้นซีซั่นหน้า หลังถูกเรียกติดทัพแซมบ้าชุด U23 เพื่อป้องกันเหรียญทองฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกม อาร์เซนอลจะต้องหมดสิทธิ์ใช้งานกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แนวรุกดาวรุ่งบราซิเลียนในช่วงต้นฤดูกาลหน้าเนื่องจากติดภารกิจรับใช้ชาติในโอลิมปิก 2020 ดาวรุ่งวัย 18 จากแดนแซมบ้าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับปืนโตในซีซั่นนี้โดยซัดไปแล้ว 10 ประตูจากการลงสนาม 26 นัดในทุกรายการ ล่าสุดมีรายงานว่ามิเกล อาร์เตต้าอาจจะชวดใช้งานมาร์ติเนลลี่ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลหน้า เนื่องจากถูกเรียกติดทีมชาติบราซิล ชุด U23 ในการป้องกันเหรียญทองโอลิมปิก 2020 รอบสุดท้ายที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น นอกจากมาร์ติเนลลี่แล้วยังมี 2 แข้งดังจากเรอัลมาดริดอย่างวินิซิอุส จูเนียร์และเรเนียร์ คาวาโยที่ถูกเรียกตัวเข้าแคมป์ด้วยเช่นกัน